เตาไฟฟ้าเป็นเครื่องใช้ในครัวที่สามารถใช้งานได้ทุกที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่จำกัดหรือไม่มีห้องครัว ไม่ว่าจะเป็นหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโด หรือเพียงแค่เสียบปลั๊กก็สามารถปรุงอาหารได้ทันที เตาไฟฟ้ามีจุดเด่นคือขนาดเล็ก ช่วยประหยัดพื้นที่สามารถเคลื่อนย้ายและจัดเก็บได้อย่างสะดวก แถมยังใช้งานง่าย มีหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ และที่สำคัญคือปลอดภัย หากเลือกแบบมีมาตรฐานและมีการรับรองครับ โดยในคลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำ เก้า อันดับเตาไฟฟ้ายี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ร้อนเร็ว แล้วก็ปรับไฟง่ายจะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับ เก้า เตาไฟฟ้า Clarte เตาเซรามิกไฟฟ้ารุ่น เอฟ ไอ เอ็น สามแปดแปด ใครที่พักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีพื้นที่ครัวจำกัด และกำลังมองหาเตาไฟฟ้าคุณภาพดีราคาประหยัดไว้ใช้งาน เตาไฟฟ้าจากแบรนด์ Clarte ที่นอกจากจะมีรูปลักษณ์สวยงามทันสมัย ด้วยการเลือกใช้หน้าเตาเป็นเซรามิกผิวเรียบที่ทนทานต่อความร้อนสูงได้แล้ว ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันพื้นฐานดีๆอีกมากมาย ที่จะช่วยให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านปรุงอาหารได้สะดวกขึ้นอีกด้วยครับ ในด้านความสามารถก็จะมีระบบตั้งเวลาอัตโนมัติ ระบบตั้งเวลาปิดการทำงานสูงสุดได้ สาม ชั่วโมง โหมดการปรุงอาหารที่เลือกใช้งานได้หลากหลายตามแต่ละเมนู และที่สำคัญยังช่วยประหยัดการใช้พลังงานได้ดีกว่าเตาแก๊สทั่วไปครับ เหมาะอย่างยิ่งในการปรุงอาหารให้กับครอบครัวที่มีสมาชิกจำนวน หนึ่งถึงสอง คนนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ แปด เตาไฟฟ้าไมเดียรุ่น ซี แอล เอช เค สองศูนย์ศูนย์สอง เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในร้านค้าออนไลน์ การันตีด้วยยอดขายหลายพันชิ้น อย่างไมเดียก็ได้ผลิตเตาไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดออกมาให้ลองใช้ด้วยเช่นกัน เตารุ่นนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีผิวหน้าตาทำจากเซรามิกคุณภาพ มีขนาดเพียง สามสิบห้าคูณยี่สิบแปดคูณหก เซนติเมตร จึงสามารถวางได้ในบ้านที่มีพื้นที่ครัวจำกัด เช่นคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ หรือว่าหอพักถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานก็ครบครัน สามารถปรับระดับไฟฟ้าสูงสุดได้ แปด ระดับ มีโปรแกรมทำอาหารถึง หก แบบ และฟังก์ชันตัดการทำงานเมื่อไม่มีภาชนะบนเตา แล้วก็จะมีเสียงเตือน หนึ่ง นาทีก่อนตัดไฟอัตโนมัตินะครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อันดับ เจ็ด เตาไฟฟ้า IMARFLEX รุ่น ไอ เอฟ สี่ศูนย์แปด เตาไฟฟ้า IMARFLEX รุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เตาจะทำงานด้วยระบบควบคุมแบบไมโครคอมพิวเตอร์ ก่อนนำมาแสดงผลหน้าจอ แอล อี ดี ที่มองเห็นได้ชัด โดยสามารถปรับระดับความร้อนได้ตามอุณหภูมิ หรือกำลังไฟตามความต้องการตั้งแต่ หกสิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส และยังสามารถเลือกอุณหภูมิการทำอาหารได้ หก ชนิด นั่นก็คือตุ๋น นึ่ง ต้ม ซุป ทอด ผัด แล้วก็หม้อไฟ บริเวณหน้าเตาผลิตจากเซรามิกผิวเรียบ ทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับใช้กับภาชนะที่เป็นสแตนเลส สำหรับใครที่ต้องการตั้งเวลาทำงานล่วงหน้าก็สามารถทำได้ และยังมีระบบล็อกป้องกันเด็กกดเล่นอีกด้วยครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพั พันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก เตาไฟฟ้า SEVERIN รุ่น เอส อี วี หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง เป็นเตาไฟฟ้าแบบหัวเดี่ยวรุ่นนี้นอกจากจะมีดีไซน์สวยงามมินิมอลแล้ว ยังให้ความร้อนได้เร็ว ด้วยกำลังไฟสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ด้วย plate ทำความร้อนผลิตจากเหล็กหล่อที่กระจายความร้อนได้ดี และก็ทั่วถึง อีกทั้งยังมีความแข็งแรงทนทาน ตัวฐานมีปุ่มกันลื่น เมื่อใช้งานไม่ต้องกังวลว่าจะเลื่อนหรือล้มง่าย สามารถปรับระดับความร้อนได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ระดับ ผ่านปุ่มหมุนที่ด้านหน้าตัวเครื่อง โดยจะมีสัญญาณไฟแสดงการทำงานบอกอยู่ด้านข้าง สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า เตาไฟฟ้า Electrolux รุ่น แอล ที ดี สองเก้า เค ซี เตาไฟฟ้าจาก Electrolux รุ่นนี้เป็นเตาไฟฟ้าแม่เหล็กหัวเดี่ยวที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันตั้งเวลาการทำอาหารได้ตั้งแต่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นาที โดยจะมีเสียงแจ้งเตือนเมื่อเสร็จสิ้น และก็ยังสามารถเปิดการทำงานได้โดยอัตโนมัติ รวมถึงยังมีฟังก์ชัน Post Detection ที่เตาจะปิดการทำงานอัตโนมัติเมื่อตรวจพบว่าไม่มีภาชนะวางอยู่บนเตา ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัย เตารุ่นนี้ก็ยังติดตั้งฟังก์ชัน Child Lock ที่จะช่วยป้องกันเด็กกดปุ่มเล่น หรือเผลอกดปุ่มเปลี่ยนแปลงการทำงานโดยไม่ตั้งใจ โดยใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก รวมถึงหน้าเตาทำจากกระจกเซรามิกสวยงามไม่มีรอยต่อ ช่วยทำให้ความสะอาดได้ง่ายนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ เตาไฟฟ้า TEFAL รุ่น Express ไอ เอช เจ็ดสองศูนย์แปด ไม่ว่าจะต้ม นึ่ง เคี่ยว ทอด ผัด หรือทำหม้อไฟก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยเตาไฟฟ้า TEFAL ชนิดเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น Express ไอ เอช เจ็ดสองศูนย์แปด ที่ควบคุมการทำงานด้วยระบบสัมผัส ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วมีฟังก์ชันการปรุงอาหาร หก ฟังก์ชัน ช่วยให้คุณปรุงอาหารมื้อโปรดได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดเร่งไฟเพื่อให้เตาสามารถทำความร้อนสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยคุณสามารถปรับระดับความร้อนได้ถึง สิบ ระดับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ และยังมีโหมดตั้งเวลาทำอาหาร แผ่นหน้าเตาทำจากเซรามิกคุณภาพดีที่ทนความร้อนสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำความสะอาดได้ง่ายที่สำคัญยังเป็นรุ่นที่แถมหม้อชาบูมาให้ใช้งานกันอีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม เตาไฟฟ้า Philips รุ่น เอช ดี สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง จุดเด่นของเตาไฟฟ้า Philips รุ่นนี้อยู่ที่การออกแบบมาให้ทันสมัยน่าใช้งาน ควบคุมการทำงานผ่านระบบสัมผัส และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายที่อำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโหมดตั้งเวลาปรุงอาหาร ซึ่งสามารถปรุงได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที และยังสามารถตั้งเวลาการทำอาหารล่วงหน้าได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงช่วยประหยัดเวลาการปรุงอาหารในเช้าที่เร่งรีบได้ดีครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับกำลังไฟฟ้าได้ ห้า ระดับ ซึ่งสามารถเลือกปรับระดับให้เข้ากับเมนูแต่ละประเภทได้ แถมยังมีโปรแกรมปิดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานอีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สอง พันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง เตาไฟฟ้า NiCOLE รุ่น ไอ เอฟ สองศูนย์สอง เป็นเตาไฟฟ้าที่มาพร้อมกับชิปสุดพิเศษ NiCOLE แซด สี่ ที่จะช่วยให้เตาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงาน โดยมาพร้อมกับกำลังไฟแรงถึง สองพัน วัตต์ ซึ่งคุณสามารถปรับกำลังได้ถึง ยี่สิบ ระดับเพื่อให้เหมาะกับเมนูต่างๆที่ต้องการทำ นอกจากนี้ยังใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง แปด ชั่วโมง และตั้งเวลาการทำงานล่วงหน้าได้ ในส่วนของวัสดุที่ใช้ผลิตหน้าเตานั้นทำจากเซรามิกเต็มแผ่น ผ่านการเคลือบ สาม ชั้น เพื่อให้ทนทานต่อความร้อนสูงได้ดี และยังทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ว่าจะต้มทอดผัดหรืออุ่นอาหารก็ได้เช่นกันครับ ที่สำคัญยังมีฟังก์ชัน Keep Warm ที่จะช่วยคุณอุ่นอาหารพร้อมทานตลอดเวลาอีกด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หนึ่ง เตาไฟฟ้า LocknLock รุ่น อี เจ ไอ สามสองหก ดับเบิลยู เอช ที คนไหนที่ต้องการใช้งานเตาไฟฟ้าสำหรับทำอาหารหลายอย่างพร้อมกัน ลองหันมาใช้เตาไฟฟ้าชนิดเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหัวคู่จาก LocknLock รุ่นนี้ที่มีขนาดกระทัดรัดแต่สามารถวางภาชนะสำหรับทำอาหารได้พร้อมกัน เตาด้านซ้ายสามารถปรับความร้อนได้ถึง เจ็ด ระดับ และก็เตาด้านขวาสามารถปรับได้ถึง หก ระดับโดยจะควบคุมการทำงานผ่านปุ่มหมุนด้านหน้าของเตา ทำให้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากแม้แต่ผู้สูงอายุก็ใช้งานได้ครับ อีกทั้งยังใช้งานได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากมีระบบชิลล็อกที่ป้องกันเด็กกดปุ่มเล่น และยังสามารถตั้งเวลาหยุดการทำงานของเครื่องได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า นาทีอีกด้วย สุดยอดไปเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ จะเห็นได้ว่าการเลือกเตาไฟฟ้าในบางจุดนั้นมีความคล้ายคลึงกับการเลือกเตาแก๊สเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูอาหารที่ใช้ทำเรื่องความถี่การใช้งาน แต่บางจุดก็มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับระดับไฟ ปริมาณความร้อน รวมไปถึงความเร็วในการให้ความร้อน ซึ่งเตาไฟฟ้าในแต่ละชนิดก็ให้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ